สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ ที่ทำให้ชื่อของฟุกุชิมะกลายเป็นที่จดจำไปทั่วโลก มันคือมหาภัยพิบัติที่รวมเอาพลังของธรรมชาติ และความผิดพลาดของมนุษย์ไว้ด้วยกัน จนนำไปสู่หายนะที่เลวร้ายที่สุดในรอบหลายสิบปี ประเทศญี่ปุ่น ดินแดนที่ถูกโอบล้อมด้วยมหาสมุทรแปซิฟิก พวกเขาได้เลือกใช้เทคโนโลยีขั้นสูงอย่างพลังงานนิวเคลียร์เพื่อค้ำจุนการเติบโตของประเทศ และหนึ่งในศูนย์กลางพลังงานที่ใหญ่ที่สุดตั้งอยู่บนชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดฟุกุชิมะ นั่นคือโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจิ หรือที่เรียกกันว่า โรงไฟฟ้าแห่งที่หนึ่ง มันถูกสร้างขึ้นพร้อมกำแพงป้องกันคลื่นยักษ์ที่สูงประมาณ 5 เมตรกว่า เพื่อรับมือกับภัยธรรมชาติที่คาดการไว้ ในวันนั้นทุกอย่างยังคงเป็นไปตามปกติ ไม่มีใครรู้เลยว่า เพียงอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ชีวิตของผู้คนนับล้านกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง วันศุกร์ที่ 11 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2554 เวลาประมาณบ่าย2โมง46 นาที เสียงสัญญาณเตือนแผ่นดินไหวก็ดังขึ้นทั่วภูมิภาคโทโฮคุ แผ่นดินไหวครั้งนี้รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น จุดศูนย์กลางอยู่ห่างจากชายฝั่งออกไปทางทะเล คลื่นสั่นสะเทือนมีความรุนแรงถึงระดับ 9.0 ตามมาตราวัดความสั่นสะเทือน ที่โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์แห่งที่หนึ่งเตาปฏิกรณ์จำนวน 3 เครื่องที่กำลังทำงานอยู่ ก็เข้าสู่กระบวนการหยุดทำงานโดยอัตโนมัติในทันทีที่สัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือน นี่คือกลไกป้องกันที่ถูกออกแบบไว้เป็นอย่างดี เมื่อเตาปฏิกรณ์หยุดทำงาน ระบบไฟฟ้าก็เปลี่ยนไปใช้พลังงานจากสายส่งภายนอกตามปกติ แต่เมื่อสายส่งภายนอกได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหว ระบบสำรองที่ถูกเตรียมไว้ก็ต้องทำงานต่อ ดังนั้นเครื่องปั่นไฟฉุกเฉิน ซึ่งเป็นระบบสำรองสุดท้าย ได้เริ่มทำงานโดยอัตโนมัติ เพื่อปั๊มน้ำหล่อเย็นเข้าไปในเตาปฏิกรณ์ที่ถูกปิดการทำงานแล้ว เพื่อลดความร้อนที่ยังคงสูงอยู่มาก นี่คือสถานการณ์ฉุกเฉิน แต่ทุกอย่างยังอยู่ภายใต้การควบคุม แต่แล้วธรรมชาติก็ส่งพลังอำนาจที่เหนือกว่าสิ่งที่มนุษย์คาดคิดมาทวงคืน ผ่านไปประมาณ 45 นาที หลังแผ่นดินไหว คลื่นยักษ์สึนามิที่ก่อตัวขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิก ก็พุ่งเข้าสู่ชายฝั่งด้วยความเร็ว และพลังทำลายล้างที่ไม่อาจเทียบได้ คลื่นยักษ์มีความสูงเกินกว่า 14 เมตร สูงกว่ากำแพงป้องกันที่สร้างไว้ถึง 3 เท่า มันทะลุผ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า พัดถล่มเมืองต่างๆ และซัดเข้าสู่บริเวณโรงไฟฟ้าแห่งที่หนึ่งอย่างรุนแรง แม้แต่เครื่องปั่นไฟฉุกเฉิน ซึ่งถูกวางไว้ในชั้นใต้ดินของอาคาร โดยคิดว่ามีความปลอดภัย ก็ถูกน้ำทะเลท่วมจนไม่สามารถทำงานได้ ระบบไฟฟ้าหลักทั้งหมดถูกตัดขาด โรงไฟฟ้าแห่งที่หนึ่งก็เข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า การสูญเสียพลังงานไฟฟ้าภายนอกโดยสมบูรณ์ นั่นหมายความว่าไม่มีพลังงานใด ๆ เหลืออยู่ เพื่อควบคุมปั๊มน้ำหล่อเย็นที่จำเป็นอย่างยิ่งในการรักษาอุณหภูมิของแกนปฏิกรณ์ที่เพิ่งหยุดทำงานไป นับจากนาทีที่พลังงานถูกตัดขาด วิกฤตการณ์ที่แท้จริงก็ได้เริ่มขึ้น เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่เพิ่งหยุดทำงานไป ยังคงมีความร้อนสูงมากจากปฏิกิริยาต่อเนื่องที่เกิดขึ้นภายใน การหล่อเลี้ยงด้วยน้ำจึงเป็นสิ่งเดียวที่จะช่วยไม่ให้แกนปฏิกรณ์เสียหาย แต่เมื่อระบบหล่อเย็นใช้การไม่ได้ ระดับน้ำภายในเตาปฏิกรณ์ก็ลดลงอย่างรวดเร็ว จากน้ำเหล่านั้นกลายเป็นไอจากความร้อนที่มหาศาล เมื่อน้ำลดลง แท่งเชื้อเพลิงที่ทำปฏิกิริยาก็จะโผล่ออกมาจากน้ำและเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดวิกฤตที่เรียกว่าจุดหลอมเหลว เมื่อความร้อนสูงถึง 1,200 องศาเซลเซียส แท่งเชื้อเพลิงบางส่วนก็เริ่มหลอมละลาย การหลอมละลายของแกนปฏิกรณ์นี่เองที่ทำให้สารกัมมันตภาพรังสีอันตรายถูกปลดปล่อยออกมา และยังเกิดปฏิกิริยาเคมีรุนแรงขึ้น เมื่อไอน้ำร้อนยวดยิ่ง สัมผัสกับโลหะในเตาปฏิกรณ์ก่อให้เกิดแก๊สที่อันตรายอย่างยิ่ง นั่นคือแก๊สไฮโดรเจน แก๊สไฮโดรเจนที่เกิดขึ้น เริ่มสะสมอยู่ภายในอาคารเตาปฏิกรณ์อย่างช้าๆ นี่คือระเบิดเวลาที่ซ่อนตัวอยู่ และในที่สุดเมื่อความเข้มข้นถึงจุดที่เหมาะสม ประกอบกับอาจมีประกายไฟเล็กน้อยจากความเสียหายภายใน ในเช้าวันที่ 12 และ 14 มีนาคมตามลำดับ เตาปฏิกรณ์เครื่องที่ 1 และเครื่องที่ 3 ก็เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ เสียงระเบิดดังกึกก้อง อาคารปกคลุมเตาปฏิกรณ์ถูกทำลายพังทลายลง กัมมันตภาพรังสีจำนวนมหาศาลถูกพัดพาขึ้นสู่ท้องฟ้า และฟุ้งกระจายออกไปสู่สิ่งแวดล้อมโดยรอบ ในเวลาต่อมาเตาปฏิกรณ์เครื่องที่ 2 ก็ประสบปัญหาการระเบิดตามมา นี่คือจุดสิ้นสุดของระบบควบคุมที่โรงไฟฟ้าแห่งที่หนึ่ง นี่คือการประกาศอย่างเป็นทางการของมหาภัยพิบัติ ระดับความรุนแรงถูกจัดให้อยู่ในระดับสูงสุด คือระดับ 7 ซึ่งเทียบเท่ากับภัยพิบัติเชอร์โนบิล รัฐบาลญี่ปุ่นสั่งอพยพประชาชนหลายหมื่นคนทันทีออกจากพื้นที่ในรัศมี 20 กิโลเมตร และขยายรัศมีออกไปเรื่อยๆ นี่คือการเริ่มต้นของความพยายามในการควบคุมสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความอันตราย และความไม่แน่นอนอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ภัยพิบัติฟุกุชิมะในปี 2011 ไม่ใช่แค่เหตุการณ์แผ่นดินไหว แต่เป็นห่วงโซ่ของหายนะที่เริ่มต้นจากความรุนแรงของธรรมชาติ แล้วถูกขยายผลจากจุดบกพร่องในการออกแบบระบบป้องกัน โดยเฉพาะการวางระบบไฟฟ้าฉุกเฉินไว้ในระดับที่สุ่มเสี่ยงต่อคลื่นยักษ์ แม้เวลาจะผ่านไปหลายปี ฟุกุชิมะยังคงอยู่ในขั้นตอนของการฟื้นฟูอย่างไม่หยุดยั้ง พวกเขาต่อสู้กับความหวาดกลัวต่อสารกัมมันตภาพรังสี การกลับมาของชีวิตในเมืองร้าง และการจัดการกับผลกระทบระยะยาว เรื่องราวของฟุกุชิมะเป็นบทเรียนสำคัญของมนุษยชาติในการใช้พลังงานนิวเคลียร์ สอนให้เรารู้ว่าเราไม่ควรประเมินอำนาจของธรรมชาติต่ำเกินไป และความปลอดภัยนั้นเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญสูงสุดตลอดเวลา
ท่านคิดว่าอะไรคือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากภัยพิบัติครั้งนี้ครับ รวมแบ่งปันความคิดเห็นไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลยครับ และหากคุณชื่นชอบเรื่องเล่าประวัติศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องพิกัดลับนักเดินทาง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ